ทุกคนเคยเห็นภาพวาดนี้ไหมครับ นี่คือคดีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสยดสยองมากที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในปี 2009 ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกไม่เคยเห็นเลยนะจนกระทั่งมีคนแนะนำคอนเทนต์มาใน Discord นั่นแหละจนผมตามเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องอะแล้วแบบพบว่าสถานที่เกิดเหตุและก็เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นอะมันไม่ใช่ธรรมดาละเดี๋ยวนี้เราจะไปดูคดีในการที่เกิดขึ้นในประเทศจีนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันมีอะไรที่น่าขนลุกบ้างปะ สวัสดีครับผมเนสครับคือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครสังเกตผมจะไม่ค่อยลงคดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นคดีแบบการฆาตกรรมอะไรเงี้ยคือพอมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แบบไม่รู้จะศึกษาอะไรจากคดีนี้แล้วก็เรามันก็เป็นสิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆที่เราเคยศึกษามาแล้วก็เลยแบบไม่อยากจะหยิบมาเล่าแต่ว่าคดีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคดีที่มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เราเนี่ยสามารถมองได้หลายจุดว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ต่อว่าจริงๆแล้วรูปคดีเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วสิ่งที่มันตามหลังจากนั้นอะที่ตำรวจเจอศพของน้องคนนี้เราสามารถสันนิษฐานอะไรได้อีกเพิ่มเติมมากแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคดีของน้องคนหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนแล้วก็เรื่องราวของความสยองขวัญเนี่ยทำไมสภาพตอนที่คนเจอศพมันเป็นแบบนั้น
และผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาครับสยามอินเตอร์การประมูลบริการประมูลรถแบบไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลยมีผู้เข้าร่วมประมูลมาแล้วมากกว่า 100,000 คนเลยครับพร้อมกับบริการรับจัดไฟแนนซ์ครบจบที่เดียวเลยสำหรับใครที่กำลังดูรถอยู่นะครับลองปรึกษากับสยามอินเตอร์การประมูลดูได้เลยครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังรูปแบบคดีนี้กันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปีพฤศจิกายนครับปี 2009 ที่ประเทศจีนมีน้องควงคนหนึ่งผมตั้งชื่อเป็นนามสมมุตินะเพราะว่าน้องเป็นเยาวชนเนาะน้องควงเป็นเด็กที่พ่อแม่รักมากแล้วก็เป็นเด็กดีอ่ะไม่ใช่เด็กว่าเกเรอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ฐานะทางบ้านของน้องควงหรือว่าพ่อแม่เขาเนี่ยก็จะไม่ได้ไปทางจนหรือว่าไปทางรวยเกินไปคือกลางๆก็คือสามารถซื้อของอะไรให้น้องควงได้แล้วก็ไม่ได้มีความยากลำบากที่จะต้องแบบดิ้นรนหาเงินอะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่ฐานะเขาก็ไม่ได้จนนะแต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่พ่อแม่ของน้องเนี่ยจะต้องเข้าไปทำงานในเมืองใหญ่บางครั้งพ่อแม่ของน้องก็อาจจะต้องแบบว่าพักในเมืองก็คือแบบนอนค้างคืนในเมืองเลยโดยที่น้องควงต้องนอนคนเดียวอยู่ที่บ้านทีนี้พอน้องควงโตขึ้นใช่ไหมน้องควงก็จะแบบว่าสามารถหางานทำในละแวกบ้านได้แบบจุกจิกจุกจิกหาเงินมาแบบมาช่วยเลี้ยงหรือว่าเป็นค่าขนมของตัวเองอย่างเงี้ยได้ตามละแวกบ้านเพราะว่าหลังจากที่น้องกลับมาจากที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีเวลาว่างถ้าเกิดว่าทำการบ้านเสร็จก็จะแบบไปรับจ้างแบกตรงนู้นช่วยชาวบ้านในละแวกนั้นด้วยรวมถึงในละแวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนที่พ่อแม่ของน้องเขาไม่อยู่ก็จะมีญาติในบริเวณนั้นคอยมาดูแลน้องก็แบบจะคอยเอาอาหารอะไรมาให้ในยามที่แบบพ่อแม่ของเขาไม่อยู่บ้านนะทีนี้ด้วยความที่พ่อแม่ของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลกับลูกประมาณนึงแล้วก็ ก็คือใช้คำว่าแบบไม่มีเวลาเลี้ยงลูกก็ได้แหละ ก็เลยซื้อโทรศัพท์แล้วก็เครื่องเล่นเกมให้น้องไป กลัวลูกตัวเองมีปม เพราะว่าแบบว่าไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่แบบเหมือนเด็กคนอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อเครื่องเกมแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้น้อง ทีนี้พอทั้งสองคนพ่อแม่น้องแบบว่าออกไปทำงานกันแบบวันไหนไม่กลับเนี้ยก็จะโทรคุยกันอยู่ตลอดคอยถามหาก็คือพ่อแม่ลูกโทรหากันอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกตินะส่วนถ้าถามถึงว่าสังคมในละแวกโรงเรียนของน้องควงเป็นยังไงก็มันก็เป็นปกติเรื่องของสังคมที่โรงเรียนที่จะมีการกลั่นแกล้งบ้างโดนกลั่นแกล้งบ้างอะไรเงี้ยบางวันคือน้องเขาก็กลับมาพร้อมรอยแผลบนใบหน้าแล้วแบบคนในละแวกนั้นก็ถามแล้วญาติก็เห็นอะไรเงี้ยคือน้องก็เหมือนแบบตอบแบบยิ้มๆแบบหกล้มชนนู่นชนนี่บ้างแต่ว่าผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมแล้วมันมีเรื่องราวแปลกๆอยู่เรื่องนึงคือวันนึงที่พ่อแม่ของน้องไปนอนในเมืองแล้วคืนนั้นอ่ะแม่ของน้องเขาฝันว่ามีอะไรไม่รู้เป็นร่างใหญ่ๆคิดว่าไม่น่าจะใช่คนเป็นร่างใหญ่ๆใส่ชุดสีดำแล้วก็กำลังเดินเข้าไปในบ้านของน้องที่น้องอยู่นะแต่ว่าตัวพ่อแม่น้องอยู่ในเมืองนะทีนี้พอฝันดังนั้นอ่ะพอตื่นเช้ามาแม่น้องก็รู้สึกกังวลมากแล้วก็เหมือนบอกให้พ่อพาไปหาลูกหน่อยเพราะว่าเป็นห่วงลูกมากเมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีเลยไม่เคยฝันอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทีนี้พอตกเย็นทำงานเสร็จพ่อแม่ของน้องก็รีบกลับไปที่บ้านแต่ปรากฏว่าน้องควงหายไปแล้วคือบอกชาวบ้านบอกญาติในละแวกหมู่บ้านนั้นให้ช่วยตามหายังไงก็หาไม่เจอจนกระทั่งเหลือพื้นที่เดียวที่ยังไม่ได้หาคือโกดังเก็บของเก่าของบ้านของเขาที่ล็อกจากด้านนอกแล้วก็ไม่ได้มีการใช้งานอยู่บ่อยๆก็คือล็อกจากด้านนอกเลยก็เลยตัดสินใจเอากุญแจไขแล้วก็เข้าไปในโกดังและแล้วสิ่งที่พ่อแม่ของน้องเห็นครับมันก็เป็นสิ่งที่เขาจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตแล้วก็ทำให้เขาแทบจะเป็นบ้าเลยนะคือน้องควงโดนฆาตกรรมแล้วก็แขวนไว้บนขื่อของโกดังนั้นผมจะค่อยๆอธิบายเรื่องของสภาพศพตอนที่พ่อแม่ของน้องเจอนะคือมันแปลกมากคดีนี้มันแปลกตรงที่เจอสิ่งแบบนี้แหละแล้วก็ไม่มีหลักฐานหลงเหลือเลยนะคือที่เจอคือน้องเนี่ยถูกแขวนมัดมือไว้ที่ขื่อกลางโกดังแล้วก็การมัดเนี่ยเป็นการมัดแบบ12ปมซึ่ง12ปมเงื่อนของเชือกนั้นอ่ะมันมีความแบบชำนาญมากคือคนที่จะมัดเชือกแบบนี้ได้คือมีความชำนาญในการมัดเชือกอ่ะมันเป็นเงื่อนที่แบบไร้รอยต่อมันไม่ใช่เงื่อนที่คนปกติทั่วไปเขาใช้ผูกอะไรกันนะรวมถึงน้องใส่ชุดสีแดงเป็นเดรสสีแดงที่ข้างในใส่ชุดว่ายน้ำสวมอยู่และก็ทั้งตัวของน้องเนี่ยมีขี้ผึ้งชโลมตัวทั่วตัวหมดเป็นขี้ผึ้งที่ใช้ทำเทียนแล้วก็มีเหล็กถ่วงที่ขาเอาไว้หน้าของน้องเนี่ยหัวของน้องเนี่ยเงยหน้าขึ้นแล้วก็เอียงกลับหลังไป45องศาแต่ว่ามือกับขาเนี่ยตรงกันคือ90องศาตั้งฉากและน้องถูกเจาะบริเวณกลางหน้าผากตรงกลางแล้วก็สิ่งที่แปลกมากกว่านั้นคือตอนที่พบร่างน้องเนี่ยน้องอายุ13ปีแล้วก็13วันพอดีทันทีที่พ่อแม่ของน้องเห็นก็ไม่มีใครกล้าเอาร่างน้องลงมาเลยนะคือทุกคนกลัวมากทุกคนกำลังคิดว่านี่มันไม่ใช่การฆาตกรรมที่ ที่ปกติละมันมีเรื่องราวของไสยศาสตร์มาแน่นอนแล้วมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอนแต่ว่าตำรวจกับสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับคือตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุนี่มันคือเรื่องแปลกมากๆที่แม้กระทั่งชาวบ้านหรือว่าคนที่อ่านข่าวแบบเราเองอ่านก็จะเดี๋ยวนะ <laughs> มันจะอุบัติเหตุได้ไงมันเป็นเรื่องที่คนคนหนึ่งจะปีนขึ้นไปบนขื่อที่สูงประมาณหนึ่งสูงกว่าตัวเองด้วยซ้ำแล้วละแวกนั้นก็ไม่ได้มีบันไดอยู่ด้วยนะแล้วก็มัดมือมัดขาตัวเองแขวนถูกเจาะที่หน้าผากแล้วอะไรมันคือแรงจูงใจให้เขาทำแบบนั้นน่ะเพราะว่าตัวน้องเองก็ไม่ได้มีความแบบมีความทุกข์ที่บอกว่าจะห่างจากพ่อแม่แล้วก็เป็นซึมเศร้าอะไรขนาดนั้นก็คือน้องก็ร่าเริงปกติไปโรงเรียนกลับมาก็ยิ้มแย้มให้กับญาติทักทายผู้คนปกติผู้คนในละแวกนั้นไม่มีใครบอกเลยว่าน้องเป็นแบบมีอาการซึมเศร้าแล้วก็เศร้าอยู่ข้างในแล้วพ่อแม่น้องตอนโทรคุยกันก็ปกติไม่ได้มีเรื่องราวแบบที่น้องจะทำแบบนี้เลยแต่ว่าตำรวจกลับสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุแล้วอุบัติเหตุจากอะไรอะและแน่นอนว่าทุกคนเรียกร้องหมดเลยพ่อแม่น้องเรียกร้องความเป็นธรรมชาวบ้านในละแวกนั้นและก็ญาติของน้องเนี่ยก็เรียกร้องความเป็นธรรมหมดเลยแต่ว่าก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมกลับมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ของน้องเนี่ยไม่ไหวแล้วตัวพ่อตรอมใจครับเสียชีวิตตามน้องไปและตัวแม่เนี่ยก็เสียสติคือชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นบ้าแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วก็ไม่เจออีกเลยซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนได้ฟังตอนที่ผมอธิบายเรื่องของตอนที่เจอร่างของน้องทุกคนคิดว่าอะไรน่าจะคิดแบบเดียวกันใช่ไหมว่ามันคือไสยศาสตร์หรือว่าการเล่นมนต์ดำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันไม่ make sense อะที่จะต้องใส่ลงไปในฉากฆาตกรรมมันอะคือขี้ผึ้งชโลมตัวเจาะหน้าผากตรงกลางคือทั้งล่างน้องไม่มีแผลเลยนะมีแค่รอยเจาะตรงเนี้ยไม่มีแผลเลยแล้วก็ชุดว่ายน้ำข้างในชุดเดรสสีแดงอยู่ข้างนอกถูกมัดไว้บนขื่อด้วยเชือก12ปมอย่างชำนาญแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้มันไม่ใช่อุบัติเหตุอะและที่สำคัญคือตอนที่พบร่างน้องเนี่ยน้องอายุ13ปีแล้วก็13วันพอดีอันเนี้ยมันทำให้แรงจูงใจเรื่องของแบบอาถรรพ์ของตัวเลขอ่ะมันมากขึ้นไปอีกในเรื่องของทางไสยศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเล่นเวทมนต์ดำเรื่องต่างๆในสมัยนั้นนะแล้วก็มีหลายความเห็นบอกว่าในฉากซีนของ crime scene ของฆาตกรรมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีธาตุทั้ง5อยู่ด้วยคือดินดินคือกรวดที่อยู่ตามพื้นเศษหินเศษดินที่อยู่ข้างล่างที่น้องลอยอยู่ข้างบนนะมีเศษดินอยู่ประมาณนึงเลยน้ำคือชุดว่ายน้ำที่สวมอยู่ข้างในของน้องส่วนไฟก็คือชุดเดรสสีแดงที่น้องสวมอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม้ก็คือขื่อด้านบนที่น้องโดนผูกกับไม้แล้วก็เหล็กที่โดนถ่วงอยู่ด้านล่างอันนี้คือไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่ามีคนสันนิษฐานแบบนี้เหมือนกันว่าเรื่องของธาตุทั้ง5ที่อยู่ในครามซีนนั้นน่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์นี้หรือเปล่าแล้วก็ยังมีการแตกความเห็นออกไปในหลายๆทิศทางด้วยนะว่าหรือว่าเนี่ยจะเป็นกิจกรรมทางเพศของน้องและน้องพลาดลงมาไอ้ความคิดเรื่องกิจกรรมทางเพศเนี่ยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมผมว่ามันก็ยากอะไม่รู้อะมันมีหลายๆอย่างที่มันไม่มีเซนส์เลยและกิจกรรมทางเพศหรอมันไม่รู้ว่ายังไงผมก็มองไม่เห็นว่ามันจะเป็นแบบนั้นเลยถึงแม้ว่ามันก็จะมีกิจกรรมทางเพศที่มนุษย์เราซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีรสนิยมอะไรแปลกๆแบบนี้นะแต่ ในส่วนของเคสน้องควงอ่ะผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีนี้ก็ยังมีคนบอกว่าทำไมไม่ลองเช็คโทรศัพท์จากน้องดูเพราะว่าพ่อแม่น้องซื้อโทรศัพท์ให้ใช่ไหมลองตรวจสอบแชทดูไหมหรือคนที่น้องคุยเผื่อจะได้ข้อมูลกลับมาบ้างแต่ว่าก็นั่นแหละเหมือนตำรวจยึดหลักฐานไปแล้วก็ไม่ได้ตามเรื่องต่ออะไรเงี้ยอันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคนมีอำนาจข้างหลังหรือเปล่าแล้วตำรวจไม่อยากตามอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะหรือความสามารถของตำรวจไม่ถึงก็เลยปิดรูปแบบคดีไปว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้หลายเคสแล้วที่ตำรวจไม่สามารถคลี่คลายอะไรเรื่องแบบนี้ได้แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาคือบ้านของน้องก็คือโดนทิ้งร้างไปเลยคือตัวผู้เป็นแม่ก็หนีไปแล้วก็ตัวพ่อก็ตรอมใจตายไปแล้วใช่ไหมก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีกเลยหรือว่าโกดังนั้นอีกเลยเพราะว่าชาวบ้านกลัวมากรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือเขาก็ยังไม่ลืมว่ามันมีอะไรแปลกๆเคยเกิดขึ้นที่โกดังนั้นในหมู่บ้านนั้นของเขา และนี่คือเรื่องราวของน้องโคนที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนในปี 2009 ครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเรื่องราวคดีแปลกๆอะไรแบบนี้ที่อยากจะเอามาแชร์แล้วก็มาพูดคุยกัน แล้วเราลองมาคิดกันว่าสุดท้ายแล้วรูปแบบคดีนี้ทำไมมันถึงแคร็กไม่ได้แล้วมันเกิดเหตุอะไรกันก็สามารถแจ้งผมมาได้นะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่า Discord ทางสัมภเวศิลป์ทุกคนก็สามารถมาบอกได้เลย และสำหรับผมเนี่ยสัมภเวศิลป์พร้อมกับทุกคนที่ดูอยู่พร้อมกันตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ